ชาวสวนสราญรมย์ร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันผ่านช่วงวิกฤตโควิดกันอย่างสุดความสามารถ โดยมีสติเป็นภูมิคุ้มใจ ด้วยวัฒนธรรมองค์กร อ่อนน้อมพร้อมเปลี่ยนแปลงแสดงถึงการทำงานเป็นทีม และเมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การฟื้นฟู ต่อเติม เสริมสร้างพลังกายและพลังใจในการทำงานร่วมกัน จึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้เราเป็นทีมที่เข้มแข็ง และมีสมรรถนะรอบด้าน พร้อมที่จะพัฒนาอยู่เสมอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลสวนสราญรมย์ ภายใต้การบริหารของนายแพทย์อาทิตย์เล่าสู่อังกูล ได้นำ Mindfulness in Organization หรือ เอ็ม ไอ โอ มาใช้ เพื่อให้บุคลากรมีความสุขที่มั่นคงจากภายใน รวมถึงเสริมสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลในองค์กร ให้มีความสุข แปด ประการ หรือ Happy Eight เกิดเป็นกิจกรรมส่งเสริมการรักสุขภาพ รักการแบ่งปัน รักสมดุลชีวิต รักการบริหารจัดการเงิน รักการเรียนรู้ รักในความดี รักครอบครัว และรักองค์กร ซึ่งบูรณาการความสุขแต่ละมิติผ่านทุกกิจกรรมที่จัดขึ้น ได้แก่ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างแรงจูงใจ เพื่อความผูกพันของบุคลากรในองค์กร หรือคืนสุขเกม ที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจาก สาม สถาบัน มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นภายในชุมชนสวนสราญรมย์ มหกรรม สุขภาพและความสุข กิจกรรมให้ความรู้ กระตุ้นให้บุคลากรใส่ใจสุขภาพกาย และหมั่นดูแลสุขภาพใจ รวมถึงการเฟ้นหาผู้ที่มีความโดดเด่นในความสุขแต่ละด้าน เพื่อถอดบทเรียนและแบ่งปันเคล็ดลับในการใช้ชีวิตให้มีความสุข นอกจากนี้ ชาวสวนสราญรมย์ยังมีกิจกรรมจิตอาสาพาสุข ที่ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จนเป็นวิถีขององค์กร จากการสำรวจภาวะความเครียด หมดไฟ และ Happinometer ของโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ พบว่าบุคลากรโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ มีระดับความเครียด และภาวะหมดไฟลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีค่าเฉลี่ยภาพรวมความสุข แปด ด้าน สูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มสูงขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์จากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ที่มีเป้าหมายสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจ ทำให้บุคลากรโรงพยาบาลสวนสราญรมย์ มุ่งมั่นรักษาวัฒนธรรมองค์กร มีความสุขใจและภูมิใจที่ได้ทำงานในองค์กรแห่งนี้ สติสานพลังกายใจ คืนสุขให้สราญรมย์